รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เทศกาลแห่งความสุขและรายการของเรา Easy Wednesday ค่ะ
โฮโฮโฮเห็นไหมวันนี้หลิงแต่งเป็นซานตาคลอส
นะคะ โอ้โห มาเต็มจริงๆเลยนะคะวันนี้
ไม่ยอมหรอกค่ะ นี่ช่วงเทศกาลนะคะเราต้องทำให้สุดไปเลย
<laughs> ค่ะ ใช่แล้ว แล้วก็อยากจะทำให้คุณผู้ชมมีความสุขมากๆด้วย
แน่นอนค่ะ วันนี้แหมน่าจะทั้ง
นะคะ อือหือ
Christmas ทั้งเทศกาลปีใหม่แบบนี้นะคะ
ใช่
เรามาทำของ DIY แบบว่าเวลาจัดปาร์ตี้ก็ประดับตกแต่งในบ้านเก๋ๆ หรือว่าจะเป็นของขวัญแจกคนนั้นคนนี้กันดีกว่าดีไหมคะพี่เก๋
ใช่แล้วค่ะ นะคะ เป็นงาน DIY น่ารักน่ารัก แล้วก็อยากจะแนะนำเพราะว่าทุกคนสามารถจะทำได้
จริงทำไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็ออกมาสวยงามด้วยล่ะค่ะ
ไม่ยากเลย
แต่ว่าตอนนี้อาหลิงมีหนึ่งเมนูค่ะ
นะคะ อือหือ
ไปทำเลี้ยงในปาร์ตี้ก็ได้นะคะ
อา
อ่าทำได้ง่ายๆนะคะ
นะคะ
เพียงแค่เปิดฝาก็อร่อยได้ค่ะ วันนี้หลิงจะชวนคุณผู้ชมมาทำเมนู easy easy ค่ะ ง่ายๆมากๆ นั่นก็คือยำปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศผัดวุ้นเส้นค่ะมาเป็นไงคะ แค่ฟังชื่อก็รู้แล้วว่ามันง่ายมาก แค่แบบยำปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศนะคะ ซึ่งเครื่องยำอาหลิงเชื่อว่าตู้เย็นทุกบ้านมีอย่างแน่นอนค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศไปนะคะ นี่มะนาวลงไป อยากได้เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดแซ่บแค่ไหนนะคะ เต็มที่เลยค่ะ เนี่ยหลิงชอบทานเผ็ดนะคะ ก็ใส่เยอะหน่อย หอมแดงซอย ต้นหอมซอยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ยำปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศ ตอนนี้ก็มาถึงเวลาของการผัดกับวุ้นเส้นนะคะ ใส่ลงไปเลย ว้าว ปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศนะคะ คุณผู้ชมมีโอเมก้าสามด้วยนะคะ ทานแล้วมันก็จะดีต่อสมองของเราหัวใจและก็ผิวพรรณของเราด้วยล่ะค่ะ อ่าเราโรยงานิดนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยำปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศผัดวุ้นเส้นค่ะ เป็นเมนูที่ง่ายๆ easy easy นะคะ เพียงแค่เปิดฝาก็อร่อยได้ค่ะ
ค่ะ อย่างที่เกริ่นไว้นะคะว่าเรามาทำงาน
อืมค่ะ
DIY ง่ายๆนะคะ
เราทำของประดับตกแต่งกันดีกว่านะคะ ภายในบ้านเราจัดปาร์ตี้ฮู้ฮู้กันค่ะ
อืม นะคะ
อันนี้
บ้านหรือว่าที่ทำงาน
อ๋อก็ได้นะคะ
นะคะอาจจะมีปาร์ต
อันนี้หลิงจะทำดาวประดับฝาผนังนะคะ
ี้
เราใช้กระดาษเนี่ยอาหลิงใช้กระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ
ค่ะ
ของอาหลิงเนี่ยขนาด
อืม
สิบห้าคูณสิบห้า เซนติเมตรค่ะ
กระดาษเหมือนจะต้องหนานิดนึงนะคะคุณผู้ชม
หนานิดนึงค่ะ จะใช้ด้าน เอ่อ เป็นสีเดียวกันทั้งสองด้านเลยก็ได้ หรือว่าเป็นขาวแดงแบบที่อาหลิงใช้นะคะ
อืม
แล้วก็
ค่ะ
อาหลิงจะเอามาพับค่ะ สองครั้ง แล้วก็จะใช้กรรไกรนะคะ ตัดให้เป็นริ้วค่ะ อ่า เสร็จแล้วก็พอมันออกมาเป็นริ้วอย่างนั้นแล้วใช่ไหมคะ เราก็จับเขาเรียกว่าทำโค้งๆหน่อยอะเอากระดาษมาเข้าคู่กันแล้วก็ติดกาวนะคะ
ค่ะ
เพื่อให้มันเป็นริ้วอะค่ะพี่เก๋
ค่ะ พอเราตัดสวยประณีตพิถีพิถันแล้วเนี่ยดาวของเราก็จะออกมา
ก็จะออกมาสวยใช่ค่ะ
สวยด้วยนะคะ
ทำทั้งหมดหก หกอันนะคะ แล้วก็เอามาประกอบกันค่ะ ซึ่งไม่ยากเลยเห็นไหม
ค่ะไหนประกอบแล้วหน้าตาเป็นยังไงคะ
อ่าประกอบเสร็จแล้วก็จะ
อ้าวเอามาโชว์คุณผู้ชม่
นี เป็นแบบนี้
อ้าวนะคะแบบนี้เลย
เห็นไหม แต่ว่าพี่เก๋ไม่มีอะไรเลยเหรอ
ค่ะ
นี่หลิงมีเต็มเลยนะ
โอ๊ย
มีไหม
มีสิคะแหมนี่เราจะเป็นไอเดียที่อยากจะชวนคุณผู้ชมเนี่ยประหยัดประหยัดแบบมากๆแล้วก็แบบว่า
อืม ประหยัดมากๆเลยเหรอคะ
เอ่อเข้าไปใกล้ชิดกับธรรมชาติด้วย
ว้าว เอาอย่างนี้ดีก่ว่า
นี
ก่อนที่พี่เก๋จะทำโชว์
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ค่ะหลิงมีร้านอร่อยนะคะ อยากให้คุณผู้ชมนะคะ ไปทานกันค่ะ แหมช่วงปีใหม่อะไรอย่างนี้ไปปาร์ตี้กันนะเก๋ๆค่ะ
ได้ได้
ไปชมกันเลยค่ะ ในช่วงช้างชวนชิมโดยน้ำดื่มช้างค่ะ
ค่ะ สนับสนุนโดยน้ำดื่มช้าง
어, 어, yeah. 쉽지 않죠. 바쁘죠.
ช้างชวนชิมวันนี้หลิงชวนคุณผู้ชมมาทานปิ้งย่างที่ร้านคังนำสุขุมวิท สิบหก ค่ะ ด้านนี้เป็นอาหารโฮมเมดสไตล์ Korean barbecue ค่ะ ปรุงโดยคนเกาหลีแท้ๆเลยนะคะ รับรองว่ารสชาติเนี่ยเหมือนเราได้ไปทานที่เกาหลีใต้เลยละค่ะ สองอันนี้เป็นหมูหมักนะคะ แล้วก็มีเบคอนค่ะ ในระหว่างที่เรารอให้เนื้อหมูของเราสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทานเมนูอื่นกันก่อนค่ะอ่าอันนี้คือบิบิมบับแน่นอนหลายๆท่านที่เป็นคออาหารเกาหลีก็รู้จักกันดีนะคะ เป็นบิบิมบับข้าวยำเกาหลีนี่เอง เรามักจะเห็นแบบสไตล์การทานของคนเกาหลีที่เขาจะเอาผักเอาโคชูจังเอากิมจิมาใส่ในข้าวแล้วยำยำยำแบบทานแบบที่บ้านนะนะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็อารมณ์เดียวกันเลยค่ะหืมอร่อยมาก ส่วนเมนูต่อไปเป็นซุปกิมจิแล้วก็ไข่ตุ๋นค่ะ ว้ายเข้มข้นมาก นี่ไข่ตุ๋นค่ะ อืม อร่อยมากเหมือนที่แม่ทำให้ทานเลยค่ะ อันนี้นึกว่าจะจืดๆนะคะ อันนี้รสชาติกลมกล่อมแบบทานเล่นได้สบายเลยค่ะ แล้วก็มาถึงพระเอกของเราเนื้อปิ้งย่าง เวลาทานนะคะ เอาเนื้อหมูมาแล้วจิ้มน้ำจิ้มนะคะ ใส่เข้าไปค่ะ แล้วก็ใส่ข้าว เนื้อนุ่มมาก ไม่เหนียวแบบละลายในปาก คุณผู้ชมพูดได้เต็มปากเต็มคำเลย ถ้าหากคุณผู้ชมนะคะ อยากจะมาทานปิ้งย่างในสไตล์เกาหลีนะคะ เหมือนที่หลิงทานอยู่ตอนนี้นะคะ ก็สามารถมาได้เลยค่ะ ที่ร้านคังนำนะคะ อยู่ซอยสุขุมวิท สิบหก ค่ะ ร้านอยู่หลังตึกคอลัมน์นะคะ จะมาทั้ง บี ที เอส หรือ เอ็ม อาร์ ที ก็ได้ค่ะ เดินทะลุตึกคอลัมน์มาได้เลยนะคะ เป็นร้านสีเหลืองเล็กๆ น่ารักน่ารักนี่แหละค่ะ ร้านคังนำนะคะ เขาจะเปิด สอง ช่วงเวลานะคะ คุณผู้ชมตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะ จนถึงบ่ายสองโมงนะคะ แล้วก็มื้อเย็นค่ะ หกโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มเลยนะคะเซตเมนูมีทั้ง à la carte แล้วก็บุฟเฟ่แบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมมาเลือกทานได้ตามสบายเลยค่ะ ยิ่ง à la carte นะคะ เซตละ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะ อยากให้คุณผู้ชมลองมาชิมมาทานกันดูค่ะ ที่ร้านคังนำสุขุมวิท สิบหก ค่ะ แนะนำโดยช้างเชิญชิมค่ะ
มองมุมใหม่ สีสันใหม่ ช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน สนับสนุนโดย
ซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ ใหม่ หอมอร่อยยิ่งขึ้น
เครื่องปรุงรสไอเชฟ
มองมุมใหม่ สีสันใหม่ ช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน
สนับสนุนโดย
ซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ ใหม่ หอมอร่อยยิ่งขึ้น
ชูชีปลาแมคเคอเรลจากสามแม่ครัว
พี ที ที Live Station ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว
ค่ะมาดูของขวัญ ดี ไอ วาย เก๋ๆในรูปแบบของตัวแกเองบ้างนะคะ
อาทำอะไรคะ อา
น้องหลิงปีที่ผ่านมานี่พี่เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยนะพี่ประหยัดมาก
อืม คืออะไรไม่จำเป็นพี่เก๋ไม่ซื้อเลยตัด
ๆใช่แล้วอวดเลยดีไหม
อวดเลยเนี่ยอยากเห็นมากพี่เก๋เกริ่นมา คืออะไร
ต้องต้องทำเลยของขวัญมีเพื่อนบอกว่าเออนี่โทรมาที่ทำงานเราเจ้านายไม่ให้โบนัสแล้วนะเราบอกว่า
อืม อ้าวเรื่องใหญ่เลยนะคะเนี่ย
เราบอกว่าทำอะไรง่ายๆไปไปฝากกันดีไหมอะไรคุณผู้ชมขาขวดขวดแก้วนะคะก็คุณผู้ชมก็มาตกแต่งตกแต่งแบบว่าเนี่ยเป็นเชือกอะไรง่ายๆแบบเนี้ยพันรอบๆนี่จริงๆแล้วมาจากขวดแบบนี้
อืม อ๋อ โอ้ น่ารักจังเลย อา อืม เชือกนี้จริง
นะคะ
ๆ แล้วเวลาใครส่งไปรษณีย์เป็นพัสดุมาเชือกขาว
อืม อะไรก็ได้
ๆอย่างงั้นก็ใช้แปะได้นะคะ
มี
หรือว่าอันนี้ริบบิ้นที่แบบเหลือจาก
ค่ะใช่แล้ว
อะ สมมุติว่ากิ๊บ ริบบิ้นมันพังแล้วแบบกิ๊บ
เหลือใช
อะไรอย่างเงี้ย
้อะฮะ
แกะออกมาของขวัญจากปีที่แล้ว
ใช่แล้วค่ะ
ริบบ้งริบบิ้นที่เราเก็บไว้นะคะเอามาแต่งอย่างงี้ได้
ก็มาติดมาอะไรแบบนี้ นะคะแล้วก็แบบว่าปักเป็นดอกไม้ดอกไม้สดดอกไม้แห้งอะไรก็ได้เราพยายามนี่
สวยงาม อื
back back
ม
to nature นะ
โอ้ กลับสู่ธรรมชาติค่ะแม
<chuckles> กลับคืนสู่ธรรมชาติน่ารักนะคะ
่
อันนี้ขวด
อา
เราก็ไปพ่นสีเลยพ่นเป็นสีทองแล้วดูหรู
โอ้โฮดูแบบ ดูราคาแพง
ใช่
โอ้โฮดูแพงมากแล้วก็
ก็ประมาณอย่างเงี้ย
สปักดอกไม้
นะคะ
ปักอะไรใส่เข้าไปนะคะอืม
ปักดอกแล้วก็แก้วกาแฟที่พูดถึงแหมอยากจะอวดจริงๆเพราะเก็บไว้เป็นตั้งเลยนี่เดี๋ยวจะไปฝากเด็ก
ว้าวน่ารักจัง อ้อ แล้วก็แบบปีใหม่เนาะ ใส่ถุงแล้วก็
ๆค่ะ
อา จ้า พี่เก๋ให้ พี่เก๋ให้
ใช่เพราะเราซื้อมาเป็นถุงใหญ่ๆแล้วเราก็นำมาใส่แก้วใช่ไหมคะนี่ข้างบนนี่เป็นแบบว่าฟองนมคะ
อย่างงี้ อาค่ะ ค่ะ แหม แบบนี้
สุดๆเลยไหมคะ
สุดๆอลิงไม่ยอมค่ะ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวอลิงก็มีมาเหมือนกันประหยัดเหมือนกันเลยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้แหมเรามีสิ่งดีๆนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจ
อืม
แล้วก็ผู้ที่เป็นสมาชิกของสหกรณ์อ่า
อ๋อ นะคะ เรื่องราวที่น่าติดตามแบ่งเป็นตอนๆ ให้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องได้รับความรู้มากทีเดียวค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะอืม
ไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
การสหกรณ์จะครบ หนึ่งร้อย ปีในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นับว่าประสบความสำเร็จมาอย่างยาวนาน กับแนวทางในการช่วยเหลือให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงได้ทำการพัฒนางานสหกรณ์ตามแนวพระราชดำริ เพื่อใช้เป็นแนวทางการแก้ไขปัญหาหลักของประเทศ จึงมีโครงการพัฒนาชนบทตามพระราชดำริหลายโครงการ แต่ละโครงการมุ่งให้ประชาชนพึ่งตนเองได้เป็นสำคัญ อาทิ สหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัดในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นสหกรณ์ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้พระราชทานโรงงานแปรรูปผลิตภัณฑ์นมสดและนมผง เนื่องจากพระองค์ทรงเห็นว่า สหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัด ได้ดำเนินงานด้วยวิธีการสหกรณ์มาด้วยดี เป็นปึกแผ่นมั่นคงพอสมควร และสมาชิกมีความเข้าใจในอุดมการณ์ หลักการ และวิธีการสหกรณ์ ส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้ที่มั่นคง มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นอกจากนี้ พระองค์ยังทรงพระราชทานโรงสีสหกรณ์ให้แก่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง และศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพาน เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่โครงการ และพื้นที่ใกล้เคียง ด้วยหลักการพึ่งพาตนเอง การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน รวมถึงการรับฟังความคิดเห็น และมีความสามัคคี นั่นแสดงให้เห็นถึงความสำเร็จของการสหกรณ์ไทย มาอย่างยาวนาน จวบจนครบ หนึ่งร้อย ปี
สนับสนุนโดย พี ที ที Live Station ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว Healthy Made ไร่ทิพย์
ซานต้าคะ
ค่ะ
อะไรนั่นน่าทานจัง
<chuckles> แหมเหมือนร้องเพลงนกเขาคูเลยนะคะทำท่าอันนี้คือ
มองอยู่นานแล้วนะคะเนี่ย
ต้น Christmas แบบเป็นทอฟฟี่เห็นไหมคะ
อ๋อ ค่ะอันนี้ทานได้จริงไหม
ทานได้จริงคือพี่เก๋อะใช้แก้วกาแฟแบบนี้อลินก็ใช้เหมือนกันอันนี้ใช้จากแก้วกาแฟนะคะแต่จริงๆเราใช้เป็นขวดทรงอย่างนี้ก็ได้เออแล้วก็
ค่ะ อ้าวเหรอคะ ค่ะ อ๋อ เป็นโครงใช่ไหมคะเป็นโครงต้น
ใช้ ใช่ค่ะแล้วก็เอาช็อกโกแลตทอฟฟี่ห่อสวยๆแบบนี้พี่เก๋
ขอ ขอดูใกล้ๆได้ไหมคะ
อ่าใกล้ๆนะคะได
อื้ม
เลยอ้าวล้มหมดเลย เอาเอาลงหมดเลย
อืม อ๋อ
นี่อันนี้เอาเอาสกอตเทปนะคะเธอไหมมันสูงๆอ่ะดูเลย
อ๋อ อ๋อ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เก๋ก็จะทำสูงแค่ไหนก็ได้นะสิ
ได้ขวดเล็กขวดใหญ่ได้หมดเลยนะคะ
ใช่ไหมคะ
แล้วก็แค่ใช้สกอตเทปอะค่ะแปะลงไปเองแล้วก็ทำเป็นชั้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 นแล้วก็อ่ะติดโบว์ข้างบนให้สวยงาม
อืม อืม
ถ้าอยากได้อันเล็กๆหน่อยไว้แจกเด็กๆก็ได้เหมือนกันเห็นไหมคะก็ได้ในงานปาร์ตี้อะไรคือก็ตั้งได้หมด
อืม นะคะ ก็คือเด็กๆ
อืม
เพื่อนๆ เอาไปคนละต้นเลย
อ๋อใช่ค่ะถือไปเดินแจกเดินแจกเลยนะคะเนี่ย
ใช่ไหมคะ อ๋อ
เห็นไหมคะสวยงาม
ง่ายง่าย
มีอีก
ค่ะ
ขวดแก้ว
ค่ะ
นี่ทำเป็น snow globe
โอ
อันนี้เราก็เอาโมเดลที่เราชอบอะค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นต้น
้
Christmas ก็ได้ติดกับฝาแต่ว่าอลิงแนะนำให้ใช้กาวที่กันน้ำหน่อยใช่ติดตั้งไว้ค้างคืนค่ะเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำนะคะใส่ลงไปในขวดแก้ว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ
อาลิงแนะนำนะคะให้ใช้ไตรกลีเซอรีนที่เราใช้ในสบู่อะค่ะเป็นส่วนผสมใส่ลงไปนิดเดียวอย่าใส่เยอะเดี๋ยวขุ่นเหมือนของอาลิงนะคะใส่ลงไปนิดเดียวค่ะเพราะว่ามันจะช่วยพยุงทำให้
อ๋อ อ๋อ
glitter ลอยน้ำได้นานขึ้น
อ๋อ
อ่าแค่นั้นเองค่ะปิดฝาอะไรให้เรียบร้อยผูกโบน่ารักน่ารักนี่ค่ะ
มีเทคนิคนิดนึงนะคะ
ใช่ snow globe
ง่ายแล้วก็รวดเร็วนะคะ
ใช่เห็นไหมคะ
ดูรายการจบทำได้เลย
จริง
ค่ะคุณผู้ชมคะ แต่ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่เราให้เป็นของขวัญคุณผู้ชมตลอดทั้งปี
โอ้นั่นก็คือเรื่องสุขภาพความงาม
นะคะ นั่นแหละค่ะไม่แน่ใจว่ามีอะไรพิเศษดีๆสำหรับเรื่องของสมุนไพรหรือเปล่าเนาะ
อืม อืมใช่ค่ะไปชมกันเลยค่ะกับช่วงสมุนไพรปัญจสีค่ะ
นะคะ ค่ะ
ผลิตภัณฑ์โฟร์ลีฟ
กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ดิฉันนำสาระเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับสารสกัดจากธรรมชาติมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะโดยเฉพาะท่านที่มีปัญหาเรื่องของผมเสียนะคะหนังศีรษะร้อนแล้วก็อาจจะเป็นรังแคด้วยนะคะเพราะมาจากการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มาจากสารเคมีแล้วก็แรงเกินไปนะคะทำให้สุขภาพผมของท่านเสียค่ะเส้นผมนั้นมีปัญหากันมากนะคะเขียนจดหมายแล้วก็ไลน์กันมาเพื่อสอบถามว่าจะทำอย่างไรดีรู้สึกว่าเราให้ความสำคัญกับสุขภาพเส้นผมเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะเพราะว่าเส้นผมคนเรานั้นอยู่บนสุดแล้วก็อยู่ติดกับใบหน้าฉะนั้นตัวนี้ก็คือตัวบ่งชี้บุคลิกภาพทีเดียวค่ะสุขภาพเส้นผมที่ดีเปรียบประดุจมงกุฎของใบหน้าทีเดียวนะคะฉะนั้นดูแลให้ดีๆนะคะหากผมเสียแล้วตัดเท่าที่ทำใจได้ไปก่อนแล้วบำรุงใหม่ค่ะคุณจะได้เส้นผมที่ดีจากธรรมชาติเราหาสิ่งดีๆจากธรรมชาติก็ลองเลือกดูนะคะ ทรีทเมนต์ที่บำรุงดูแลผมหลังจากที่เราได้ออกเทปไปเรื่องของแชมพูคุณลองดูแชมพูที่มาจากธรรมชาตินะคะสมุนไพรไทยๆนี่แหละค่ะใช้แชมพูเหล่านั้นกับสุขภาพเส้นผม จากนั้นใช้ทรีทเมนต์ค่ะ ซึ่งจะมีวิตามินมีสารสกัดจากธรรมชาติที่เหนือกว่าครีมนวดทั่วไป ใช้ครั้งแรกคุณจะรู้สึกเลยว่าเส้นผมนั้นนุ่มเพราะการทำทรีทเมนต์ใช้ทรีทเมนต์จากธรรมชาตินั้นเขาจะแทรกซึมเข้าสู่เส้นผม เขาจะกระทบ ไปถึงหนังศีรษะแล้วก็ส่วนประกอบสำคัญที่เป็นสารสกัดดีๆนั้นก็จะไปเป็นอาหารบำรุง รากผมหนังศีรษะ และสุขภาพเส้นผมด้วยนะคะมาดูว่าส่วนประกอบสำคัญนั้นควรจะมาจากอะไร ส่วนประกอบสำคัญของทรีทเมนต์นั้นอันดับแรกเลยก็คือวิตามิน บี ห้า บี ห้า ทำให้หนังศีรษะชุ่มชื้นทำให้สุขภาพผมดีค่ะเป็นอาหารผมชั้นเยี่ยมเลยนะคะสำหรับ บี ห้า สารสกัดตัวอื่นที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือสารสกัดจากถั่วเหลือง ข้าวโพด ข้าวโอ๊ต เป็นต้นค่ะ สิ่งเหล่านี้เป็นสารสกัดที่ต้องทำมาจากธรรมชาติเท่านั้นนะคะ เราถูกทำร้ายมามากก็ลองให้ สารสกัดจากเหล่านี้ดูนะคะ นอกจากนั้นดิฉัน ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือโจโจ้บาร์ออยล์เนี่ยค่ะ ซึ่งให้ความชุ่มชื้นกับผม เป็นอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะสำหรับโจโจ้บาร์ออยล์แม้บ้านเราจะไม่มี เอ่อเป็นของจากต่างประเทศอเมริกา ก็ตามแต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าโจโจ้บาร์ออยล์นั้น มี โมเลกุลที่เล็กมากสามารถแทรกซึมเข้าสู่ เส้นผมหนังศีรษะไปบำรุงนะคะตั้งแต่รากผมทีเดียวค่ะแล้วก็ยังให้ความชุ่มชื้น ฟื้นฟูสภาพเส้นผมที่เสียแห้ง แตกปลายให้กลับมามีชีวิตชีวาใหม่นะคะ ค่ะวันนี้ง่ายๆจากทรีทเมนต์จากธรรมชาติที่ดิฉันแนะนำวันนี้ หวังว่า ท่านผู้ชมก็คงจะได้รับเนื้อหาสาระที่ดี ที่เป็นประโยชน์นะคะในการบำรุงดูแลสุขภาพเส้นผมค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะดิฉันจะนำสาระ เกี่ยวกับสารสกัดจากธรรมชาติมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัทสมุนไพรปัญจศรีจำกัด โทรศัพท์ ศูนย์ สองแปดแปดศูนย์ แปดหนึ่งหนึ่งสอง ถึง ห้า และ ศูนย์ แปด หนึ่งหกสองเก้า เจ็ดเจ็ดสองศูนย์
ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องราวของวันนี้นะคะหวังว่าจะสามารถเพิ่มเติมความสุขให้กับคุณผู้ชมได้นะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็คุณผู้ชมก็เอาความสุขนี้ไปส่งต่อให้กับคนอื่น ๆ ด้วยของขวัญดี
ใช่แล้ว
ไอ วาย น่ารัก ๆ แบบนี้
ค่ะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่สิ่งของเลอค่าอะไรแต่อย่างที่น้องหลิงบอกทำด้วยหัวใจนะคะ
ทำด้วยหัวใจลงแรงลงหัวใจนะคะ แหม ความตั้งใจล้วน ๆ ค่ะ ใครให้นี่รักตายเลย
ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณ Bangkok Christmas นะคะสำหรับการเอื้อเฟื้อต้น
อืม
Christmas ต้นนี้นะคะ
ต้นเล็กต้นใหญ่ ใหญ่กว่านี้นะคะ ที่นั่นเขาก็มีค่ะ One Stop Service ค่ะ แล้วก็
ใช่แล้ว
ต้องขอขอบคุณสถานที่นะคะ ที่เราถ่ายทำในวันนี้ค่ะ โรงแรมเจ้าพระยาปาร์ค รัชดา
ใช่แล้วค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะขอให้ท่านมีความสุขในช่วงเทศกาล Christmas กับครอบครัวกับคนที่คุณรัก Merry Christmas ค่ะ
Merry Christmas and Happy New Year โฮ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 
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ